สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น กรมการศาสนาจัดพิธีปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาสมรรถนะพระธรรมวิทยากร ในการเผยแผ่ธรรมะยุคใหม่ มุ่งสร้างคนดีสังคมดี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งที่สอง ณ วัดบรมสถนเขตสาทร กรุงเทพมหานครค่ะ สมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ประธานฝ่ายสงฆ์ นายธีทัศน์พิมพารองอธิบดีกรมการศาสนา ประธานฝ่ายฆราวาส พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ข้าราชการ และเจ้าหน้าที่กรมการศาสนา และพระธรรมวิทยากร จาก เจ็ดสิบหก จังหวัดทั่วประเทศ จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบ รูปเป็นกลุ่มพระสงฆ์ที่มีบทบาทและพลังสำคัญ ต่อการเผยแผ่หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา ทั้งยังเป็นกลไกขับเคลื่อนเครือข่าย ขยายผลความดี บ่มเพาะเสริมสร้างคุณธรรมให้กับเด็ก เยาวชน และประชาชน ให้เกิดคนดีสังคมดี ปลูกฝังให้เยาวชนมีความรู้คู่คุณธรรม และมีคุณลักษณะที่ดี อีกทั้งยังมุ่งมั่นขยายโอกาสธรรมศึกษา ให้เยาวชนได้เรียนรู้และปฏิบัติสู่ความเจริญก้าวหน้าและความมั่นคงทางสังคม สำหรับกิจกรรมดังกล่าว กรมการศาสนาได้ร่วมกับสถาบันส่งเสริมและเผยแพร่การพระศาสนาแห่งประเทศไทย เพื่อให้พระธรรมวิทยากร เครือข่ายกรมการศาสนาทั่วประเทศ มีศักยภาพในการใช้เทคนิคเผยแผ่พระพุทธศาสนา และมีความมั่นใจที่จะนำองค์ความรู้ที่มีไปขยายผลกับเด็กเยาวชนและประชาชน เปิดโอกาสให้พระธรรมวิทยากรได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์การปฏิบัติงาน ทั้งนี้กรมการศาสนาได้จัดทำหลักสูตรการอบรมถวายรู้ และได้เชิญวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ ซึ่งมีความชำนาญในการถ่ายทอดความรู้และทักษะต่างๆ ให้แด่พระธรรมวิทยากรอาทิ กระบวนการพัฒนางานเผยแผ่พระพุทธศาสนา พุทธธรรมซอฟต์พาวเวอร์ การเผยแผ่พระพุทธศาสนาตามช่วงวัยในสังคมปัจจุบัน การสื่อสารเพื่อสร้างศรัทธา พัฒนาชีวิตตามแนวพุทธ เทคนิคการสร้างคอนเทนต์ในการเผยแผ่ธรรมะ นวัตกรรมสื่อสร้างสรรค์กับการเผยแผ่พระพุทธศาสนา การบูรณาการร่วมกับชุมชนและภาคีเครือข่ายในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาเป็นต้น โดยพระธรรมวิทยากรที่เข้ารับการอบรมจะนำธรรมะเข้าสู่สถานศึกษาด้วย เครือข่ายธรรมะอารมณ์ดี ที่ทำให้การฟังธรรมะเต็มไปด้วยความสนุกสนาน ชวนให้ติดตาม ตลอดจนการใช้สื่อโซเชียลคอนเทนต์ธรรมะสร้างสรรค์ จนสามารถนำไปสู่การปรับใช้ในชีวิตประจำวัน นอกจากนี้พระธรรมวิทยากรที่ผ่านการอบรมถวายความรู้ในการประชุมเชิงปฏิบัติการดังกล่าวจะได้รับวุฒิบัตรจากสมเด็จพระมหาธีราจารย์กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามเพื่อเป็นขวัญกำลังใจและพร้อมเป็นพระธรรมวิทยากรที่มีคุณภาพและประสิทธิภาพในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาต่อไป